ครับ วันนี้พอดีผมว่างไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัดคลิป อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ที่ผมจะเล่นเบสบอลนะครับ Minecraft mini game bedwar ค่ะ ก็วันนี้เรามาเริ่มกันเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่เบสบอลแบบนี้ฮะ ถ้าใครอยากเข้า ก็ตามที่ผมบอกไปคลิปเมื่อวานเนี่ย <coughs> โอเค เราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ ปึ๊บ ด่านไหนดี ด่านนี้แล้วกันบลิกฮะ ก็ผมอยู่สีชมพูนะครับ ไหนดูซิมีคนกี่คนตอนนี้ มี3รวมผมด้วย มีเกส548กับเกส55เอ้ย577ครับ เกส548สวัสดี สวัสดี เอาเฮ้ย ไม่สนเราเลย ห้ามเรือ2คนแล้วเหรอ ทำไมสีส้มมันมีเยอะจังเลย กับสีแดง สีที่น้อยที่สุดก็คือสีชมพูแล้วจ้ะ โอ้โห มันช่างเซ็งอะไรอย่างนี้ เหลือกันอยู่2คน สวัสดีเพื่อน เราต้องชนะนะ เข้าใจไหม เข้าใจ ภารกิจของเราคือชนะ เราทำอะไรเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะ ช่างเขา เราจะมาเริ่มกันเลย เราคือสีม่วงนะครับ เราจะมาลุยกันเลยนะครับ สำเนียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะวันนี้ พอดีไม่มีอะไรทำ วันนี้ผมอาจจะลงคลิปสัก2คลิปนะคะ เพราะมีน่าจะเชิญแขกรับเชิญมาเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง แต่ใช้สกินเดิมนะครับ แล้วก็ชื่อเดิมด้วย โอ้ เพื่อน ทำไมนายถึงฉลาดอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เสริมไปหนาๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว เสริมไปหนาๆก่อน อ้าว ไอรอนหาย ช่างมัน ช่างมันเถอะ โอเค ถ้ามีแบบ คนการตอบ สนองต่อคลิป bedwar ที่ดีผมก็จะทำมาบ่อยๆเยอะๆ แล้วก็ไปอัปเกรดตัวเองให้เก่งๆ แล้วสอนวิธีเล่นนะคะ แล้วทำไมมันกระพริบตรงนี้ ช่างมันเถอะ ต้องบังให้มิดที่สุด แล้วใครมาต่ออะไรเนี่ย ช่าง โอเค เตรียมลุย ปึ๊บปึ๊บ ขอไอรอนอีกสักสอง ไปอีกสักหนึ่งก็พอ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอเค สองก็ได้สอง ปึ๊บ กล่องเชสสักหนึ่ง วางเชสไป ตรงนี้ ใส่อิฐเข้าไปก่อน แต่วันนี้เราจะลุยโหด บุกโหด บุกหนักกันนะครับ พอดีเมื่อวานบุกไม่หนักเลย แต่ก็ชนะอยู่ดี เพราะอยู่ดีๆคุณอาซันโดนฆ่าครับ ก็เลยชนะเลย อย่างฮา ตอนนี้เกโอ้ ไอรอน ต้องการอีกหนึ่งฮะ ต้องอัปเกรดด้วยอะไรไม่รู้ฮะ 6โก อันนี้ต้องใช้4ไอรอน อัปเกรดสิ อัปเกรด ไม่รู้อัปเกรดยังไงนะคะ โอเค เรียบร้อย เราอัปเกรดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียไปทั้งหมด กี่ไอรอนไม่รู้ครับ ผมดูไม่ทัน ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราให้เพื่อนไปบุกสักครู่ อู้ เพื่อนนี่กลัวตายจริงๆเลยครับ เอ้ย บ้าเอ้ยเพื่อน มา งั้นเราบุกบ้าง ตึ๊บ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 บล็อกหนาๆเดี๋ยวค่อยใช้ ปึ๊บ ใส่เข้าไปก่อน เอามาเยอะๆ เยอะๆเลย เตรียมตัวบุก เตรียมตัวบุกเลยเพื่อน เอา ดาบหินมา ปึ๊บ ไม่ ชั่วร้าย เพื่อนเรานี่ช่างชั่วจริงๆเลยค่ะ ชั่วช้าเร็วทราม โอเค เราจะมาบุกกันเลยนะครับ ตอนนี้ครับ เราจะไปบุกเอาทองกัน ไฟเหรอวะ อ้าว ชิบหาย นั่นไง นั่นไงครับ ผมตายแล้วครับ โอ้โห อุตส่าห์ได้ทองมาหนึ่ง เซ็งไก่สุดๆเลยครับ ไม่เป็นไร เราเป็นพวกไม่ยอมแพ้ฮะ เรามาบุกกันอีกรอบ ชุดเกาะ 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 ใส่ชุดเกาะ แล้วก็บล็อก บล็อกสักนิด บล็อกไม่ต้องเยอะหรอกครับ แค่20ก็พอ อ่ะ เกินช่างมัน โอเค แค่นี้ก็พอละ แล้วก็เราต้องการ ดาบหิน เพื่อลุยฮะ บล็อกเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ไปชาร์จกันเลยฮะ เฮ้ย อุ้ยแหลก โอ้ ไนท์จัมอะไรหรอ เพื่อนนี่กังวลเกินไปแล้วครับ เพื่อน คุณเพื่อนครับ เฮ้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ เหล็กใส่ไปก่อน แก้วใส่ไป ใส่ชุดเกราะ กินอาหาร จึ๊ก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  บุก บุกด้วยมือเปล่านี่แหละ ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห พลาดตกนะครับ พอดีเลยครับ ตอนนี้เราต้องการบล็อก บลิก อิฐนะครับ เพื่อเอามาทำบล็อกกันตก ถ้าเรากันตกได้เราก็ได้ฮะ ปึ๊บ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 ชวบ สร้างที่กันตกก่อนเฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่แกออกไปออกไปแก อย่ามาขุดเตียงกูโอ้ยขอโทษด้วยครับพอดีมีคำหยาบมันลุ้นมากเลยฮะเรียบร้อยสมน้ำหน้าเอาไม่ใช่ เอาโอ้ยหายไปไหนเฮ้ย โอ้โหเกือบตาย ตอนนี้ผมต้อง แลกอาหารมาสักนิด เพื่อกินเอ้ย ใครอะ อยู่ไหน สงสัยผมแลกเกินไปแล้ว โอเค เมื่อกี้เราตายไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราเข็ดแล้วฮะเดี๋ยวเราต้องเตรียมอาหารเอาไว้2 1เรียบร้อยปึ๊บ แล้วก็บุกเลย เราต้องการทองสุดๆอุ้ย เฉียว สร้างที่กันตกก่อนครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่ อุ้ย โอ้โหกระโดดพลาดครับ โอเคพอดีเลยพอดีเลย เรียบร้อยสมน้ำหน้า เกือบไปแล้วครับ พอดีบล็อกเราอึด เหล็ก2เราต้องหาบล็อกมาอุดดีๆฮะ เอาแก้วมาอุดแล้วกัน แฮะ <coughs> เอาเหล็กมา2มีคนมาขุดด้านข้าง แล้วก็เอาหินอันนี้มาเยอะๆเราจะไปสร้างสะพาน สร้างบล็อกกันตก ตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อน นายไปไหน เดี๋ยวก็โดนฆ่ากลับมานั่นไงว่าแล้วเชียว เรายังอยู่แต่สีส้มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อย่านะ ดีมากเพื่อน อุดไว้ไม่เป็นไรช่างแม่ง ถ้าเราจะบุกก็ต้องบุกเลยฮะ ตอนนี้เราบวกแบบตรงๆไม่ได้แล้วครับ ดีมากเพื่อน โอ้โห นายเก่ง ทีมเรานี่ใช้ได้เลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะโดนขุดซะละ โดนหลายรอบแล้ว โอเค แล้วก็กระโดด เราสร้างที่บังตรงนี้ แล้วก็กระโดดลง สร้างอันนี้ แล้วก็ลงมา แล้วตรงมา ตรง ตรง ตรงมาเรื่อยๆ เอา บล็อกหมด ชิบหายแล้ว ปึ๊บ อ้าว ผมแย่แล้วครับ เฮ้ย อันนี้เราต้องบุกแจมแนวแล้วฮะ เพื่อนนายทำอะไรไม่บอกเราเลยเนี่ย ไปขุดสีแดงมาไม่บอกกันเลยนะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ไม่นะ ผมตายแล้วอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นวันนี้ก็ขอจบ part 2ไปเพียงเท่านี้นะครับ พอดีหมดเวลาแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้าตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับ